ก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้สังเกตตัวเองว่ามีส่วนไหนบ้างในชีวิตของผมเนี่ยที่ผมสามารถรักษาวินัยเอาไว้ได้ แล้วมันก็มีอยู่ สอง สิ่งครับที่ผมทำได้ก็คือเรื่องของฟิตเนสที่สามารถเข้ายิมได้ประมาณ ห้าถึงหก วันต่อสัปดาห์ แล้วก็การทำช่อง YouTube นี้ที่โพสต์อาทิตย์ละคลิปเนี่ยมาติดต่อกันเกือบจะ สี่ เดือนละ แต่ว่าด้านอื่นๆ อย่างเช่นการตื่นเช้าเนี่ยผมไม่สามารถรักษามันไว้ได้นานมากพอ แล้วผมก็เลยเกิดสงสัยว่าเป็นเพราะอะไร แต่ทีนี้ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งครับ The Diary of a CEO และในหนังสือเล่มนั้นเนี่ยมีบทหนึ่งที่เขาได้พูดถึงเรื่องของสมการในการสร้างวินัยเอาไว้ แล้วพอผมได้อ่านแล้วเนี่ยผมก็แบบเข้าใจในทันทีได้เลยว่าทำไมผมถึงมีวินัยในสองเรื่องนั้น แต่ในด้านอื่นผมกลับไม่มีวินัยกับมัน และในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันครับ สมการในการสร้างวินัยเนี่ยจากหนังสือเล่มนี้จะประกอบไปด้วย สาม สิ่ง อย่างแรกครับก็คือเป้าหมายที่เราต้องการจะทำเนี่ยมันมีความหมายกับเรามากขนาดไหน อย่างที่สอง การที่เราลงมือทำเนี่ยมันมอบความรู้สึกดีกับเรายังไงได้บ้าง และอย่างที่สาม คือความเจ็บปวดจากการลงมือทำนั้นเนี่ยมันมีมากขนาดไหน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเข้าใจทีละอันกันเลย อย่างแรกครับก็คือเป้าหมายนี้เนี่ยมันมีความสำคัญกับเรามากขนาดไหน ในแต่ละอย่างที่เราตั้งเป้าว่าจะทำเนี่ยแน่นอนเราก็จะมีเป้าหมายที่อยู่เบื้องหลังนั้นไปอีกเนาะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีความหมายกับเราอย่างไงได้บ้าง สำหรับข้อนี้ครับจากหนังสือเนี่ยคือเขาบอกชัดเจนเลยว่าให้เราระบุออกมาให้ชัดเจนเลยว่าไอ้เป้าหมายที่เราต้องการจะไปให้ถึงผ่านการลงมือทำที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันมีค่ากับเรามากขนาดไหนมันมีความหมายกับเรามากขนาดไหนกันแน่ให้ลองให้คะแนนตัวเองดูครับจากหนึ่งถึงสิบ ยิ่งมีความหมายมากนั่นแสดงว่าโอกาสที่คุณจะลงมือทำตามเป้าหมายนั้นเนี่ยมันก็จะมีสูงขึ้นถูกไหมอันนี้ก็หลักการง่ายๆเลยแต่นี่คือสิ่งสำคัญที่ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะมองข้ามนะบางอย่างเรามองว่าเอ้ยเราให้ความสำคัญแต่เราเคยถามตัวเองเมื่อประมาณ สองถึงสาม เดือนที่แล้วแต่พอเรามาถามตัวเองในปัจจุบันอะคำตอบมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้นะ เพราะฉะนั้นอย่ายึดติดคำตอบใดคำตอบหนึ่งที่ตัวเองเคยตอบเอาไว้แล้วในเมื่ออดีตแต่ให้ลองถามตัวเองอยู่เรื่อยๆครับว่าไอ้เป้าหมายที่เราต้องการจะไปให้ถึงเนี่ย มันยังมีความสำคัญกับเราอยู่จริงไหม หนึ่งในหลักการหนึ่งที่ผมว่าผมสามารถช่วยเสริมให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นได้นะก็คือเรื่องของการทำ Vision Board เวลาที่เราทำ Vision Board เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการตอกย้ำสิ่งที่เราต้องการในชีวิตว่าเนี่ยชีวิตนี้เราต้องการอะไรบ้างรถแบบไหนบ้านแบบไหนการงานแบบไหนคู่ครองแบบไหนไลฟ์สไตล์แบบไหน พยายามสร้างให้มันชัดที่สุดแล้วก็ดูมันทุกๆวันครับพยายามให้เห็นว่าเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราต้องการอยู่นะเหมือนกับเป็นการเตือนสติไปในตัวด้วยและถ้าเกิดเรามี Vision Board เราหมั่นมองมันบ่อยๆเรารู้ว่าเราใช้ชีวิตเรากำลังวิ่งตามอะไรอยู่ เมื่อนั้นเนี่ยความสำคัญของเป้าหมายที่เรามีเนี่ยมันจะยังคงที่อยู่ในระดับที่สูงตลอดเวลาอ่ะแล้วเมื่อนั้นผมเชื่อเลยว่ายังไงครับคุณก็จะสามารถระลึกถึงเป้าหมายตัวเองได้เสมอและคอยวิ่งตามมันอยู่เรื่อยๆต่อมาในส่วนที่สองก็คือเรื่องของความรู้สึกดีที่ได้จากการลงมือทำก่อนหน้านี้มันคือมุมมองของเราที่มีต่อเป้าหมายว่าเป้าหมายเนี่ยมันสำคัญกับเรายังไงบ้างแต่ทีนี้ครับสิ่งสำคัญที่เราลงมือทำในทุกๆวันมันไม่ใช่การที่เรามองที่เป้าหมายถูกต้องปะแต่มันคือการที่เราลงมือทำแต่ละอย่างเนี่ยอย่างสม่ำเสมอถ้าเกิดเป้าหมายเราคือการที่เราต้องการจะลงทุนแล้วก็มีพอร์ตการลงทุนเนี่ยเป็นหลักล้านเราก็จะต้องหมั่นแบ่งเงินส่วนหนึ่งอะไปออมอยู่เรื่อยๆใช่ไหมฮะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องมีความมีวินัยกับมันมีความสม่ำเสมอกับมันอ่ะถ้าเกิดเราอยากจะเป็นคนที่มีองค์ความรู้มากขึ้นนั่นคือเป้าหมายเราแล้วเราให้ค่ากับมันมากเราก็ต้องอ่านหนังสืออย่างสม่ำเสมออยากทำช่อง YouTube อ่ะก็ต้องโพสต์คลิปอย่างสม่ำเสมอนี่แหละครับคือคีย์สำคัญของการลงมือทำอยู่เรื่อยๆแต่ทีนี้ในการที่เราจะสามารถลงมือทำบางสิ่งบางอย่างอยู่เรื่อยๆได้เนี่ยแน่นอนครับคือเราจะต้องมองว่าสิ่งนั้นนะมันเป็นสิ่งที่น่าทำเพราะฉะนั้นครับไม่ว่าคุณอยากจะมีวินัยในด้านไหนชีวิตของตัวเองเนี่ยจะต้องถามตัวเองก่อนว่าไอ้การที่เราลงมือทำสิ่งนี้แล้วเนี่ยเราจะได้รับอะไรกลับมาบ้างซึ่งไอ้คำว่าได้รับอะไรกลับมาบ้างเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะต้องได้ return หรือว่าได้บางสิ่งบางอย่างที่จับต้องได้อย่างเดียวนะผมจะยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นอย่างเช่นเรื่องของการทำช่อง YouTube นี้การทำช่อง YouTube นี้เนี่ยแน่นอนผมอยากจะมีช่อง YouTube ที่เติบโตได้ในอนาคตสิ่งที่ผมจะต้องทำในแต่ละอาทิตย์ก็คือการอัดคลิปแล้วก็โพสต์ลงไปในช่องใช่ไหมฮะแต่ทีนี้เรื่องของกระบวนการเนี่ยแน่นอนว่าในหลายๆครั้งเราก็อาจจะรู้สึกว่าแบบไม่ได้อยากทำขนาดนั้นใช่ไหมโดยผมจะต้องหาทางหลอกล่อให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกสนุกกับกระบวนการในการลงมือทำมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเอ่อหาวิธีการเปลี่ยนมุมเซตกล้องใหม่อันเนี้ยให้มันรู้สึกว่ามีอะไรมุมใหม่มากขึ้นรู้สึกสนุกมากขึ้นในการลงมือทำหรือเปลี่ยนรูปแบบเนี่ยให้เป็นเรื่องของ gamification หรือการทำให้กระบวนการทำงานเป็นรูปแบบของเกมมากขึ้นมีสิ่งที่ต้องทำแบบเป็น to do list พอ mark ได้ปุ๊บผมอาจจะได้รางวัลบางอย่างเพื่อเป็นการตอบแทนหรืออีกแนวทางหนึ่งก็คือการเพิ่มกระบวนการสร้างความเจ็บปวดให้ตัวเองในรูปแบบของ accountability partner ก็คือถ้าเกิดผมไม่อัดคลิปนี้เนี่ยผมจะเสียเงินห้าร้อยบาทนี่คือกระบวนการที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองต้อง enjoy กับการลงมือทำมากขึ้นเห็นไหมครับมันจะแบ่งเป็นสองประเภทนะคือสิ่งที่หลอกล่อเรากับสิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวดจากการที่เราไม่ลงมือทำคือทั้งสองสิ่งนี้หลอกล่อให้ผมทำงานทั้งนั้นอ่ะนี่คือองค์ประกอบที่ผมมองว่าทุกคนสามารถนำไปใช้ในชีวิตของทุกคนได้ถ้าหากคุณอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างครับให้หาทางเนี่ยมีของรางวัลอยู่ตรงปลายทางเพื่อที่จะหลอกล่อให้คุณเนี่ยลงมือทำสิ่งนั้นทำให้คุณรู้สึกอยากทำงานนั้นมากขึ้นหรือถ้าเกิดคุณมองว่ารางวัลมันไม่ work กับคุณเพิ่มบทลงโทษก็ได้ทำให้คุณวิ่งไปด้านหน้าแทนเพราะว่าคุณกลัวว่าคุณจะตกเหวอยู่ด้านหลัง อ่ะนี่ก็เป็นแนวทางเหมือนกัน หรืออีกแบบหนึ่งนะ ถ้าเกิดผมแชร์เป็นเรื่องของการเข้าฟิตเนสของผม คือตอนนี้เนี่ยผมก็มีวินัยกับการเข้าฟิตเนสอยู่ที่ ห้าถึงหก วันต่ออาทิตย์ แต่เป็นเพราะว่าผมมีเทรนเนอร์ไง ผมจ่ายตังค์ไปแล้ว แล้วผมก็ต้องใช้เงินตรงนั้นเนี่ยให้คุ้มค่ามากที่สุด ซึ่งก็คือการไปฟิตเนสอย่างสม่ำเสมอ ห้าถึงหก วันต่อสัปดาห์ กินอาหารให้ดี ดูแลตัวเองให้ดี เพื่อที่ว่าผมจะได้เห็นผลลัพธ์จากการออกกำลังกาย หรือว่าจากการเอ่ออยู่ร่วมกับเทรนเนอร์เนี่ยให้เห็นชัดได้มากขึ้น แล้วก็มาถึงองค์ประกอบที่สามครับ อันสุดท้ายก็คือความเจ็บปวดจากการลงมือทำนั่นเอง สำหรับข้อนี้ครับ ผมจะสื่อถึงเรื่องของ friction หรือว่าแรงเสียดทาน ในทุกๆอย่างที่เราทำเนี่ย ผมเชื่อเลยว่าเวลาทุกคนจะต้องทำการบ้าน หรือว่าจะต้องเขียนรายงาน หรือว่าลงมือทำโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะมีความรู้สึกไม่อยากทำมาก มันจะไม่มีแบบแรงบันดาลใจ ไม่มี motivation ซึ่งสิ่งหนึ่งอะที่มันขัดขวางเราไว้ มันคือเรื่องของแรงเสียดทาน มันคือมุมมองของเรานะ หรือว่าความรู้สึกของเราที่มีต่องานว่า เฮ้ย งานนี้มันยากจัง เฮ้ย งานนี้มันดูเยอะจัง งานนี้มันดูเหนื่อยจัง พอเรามีมุมมองแบบนี้แล้วเนี่ย มันก็ยากที่เราจะสามารถลงมือทำงานเหล่านั้นได้ ถูกต้องปะ เพราะฉะนั้นครับ หลักการหนึ่งที่ผมอยากจะนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกัน แล้วก็เป็นหลักการที่ผมใช้เอง ก็คือการที่เราทำให้ตัวงานนั้นน่ะ มันดูง่ายมากที่สุด ถ้าเกิดอย่างเช่นกระบวนการของผมก็คือการอัดกล้องถ่ายคลิป YouTube นี้ใช่ไหมครับ วิธีการที่ผมจะต้องลด process หรือว่าลดกระบวนการให้มันง่ายที่สุดเนี่ย ก็คือผมจะต้องมีการนำไฟหรือว่านำพวก prop ต่างๆอ่ะอยู่ในจุดของมันอยู่แล้ว ทุกๆ ครั้งผมไม่จำเป็นจะต้องจัด prop ใหม่ เพราะห้องของผมอ่ะมันถูกจัดอยู่แล้วอยู่แล้ว ผมแค่ต้องเอาแบตใส่กล้อง แล้วเอาขาตั้งกล้องเนี่ยมาตั้งไว้ในมุมที่ถูกต้อง แล้วผมก็สามารถอัดคลิปถ่ายได้เลย จะเห็นได้ว่าผมไม่ต้องมีกระบวนการเรื่องของการจัดเตรียมไฟจัดเตรียมกล้อง หรือว่าจัดเตรียมสถานที่อะไรให้มันพร้อม เพราะเรื่องเหล่านั้นอ่ะมันคือเรื่องของแรงต้านทั้งนั้น และถ้าหากแรงต้านมันเยอะ ทุกคนก็ทราบดี ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร ถ้าหากแรงต้านมันเยอะ คุณจะไม่อยากเริ่มเลย แล้วงานก็จะถูกผัดไปเรื่อยๆ จะกลายเป็นเรื่องของการผัดวันประกันพรุ่งแทน โอเค มาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจทั้ง สาม หัวข้อนี้กันเป็นอย่างดีละ แต่ทีนี้เรื่องของสมการเนี่ยมันคือการที่เราเอาเรื่องของเป้าหมายมาบวกกับความรู้สึกดีจากการลงมือทำ แล้วก็ลบด้วยความเจ็บปวดจากการลงมือทำ แก่นสำคัญของหลักนี้ก็คือการที่เราจะต้องเพิ่มมุมมองของเราที่มีต่อเป้าหมายเนี่ยให้สูงอยู่ตลอดเวลา ให้ถามตัวเองอยู่เสมอครับว่าไอ้เป้าหมายที่เรากำลังวิ่งตามเนี่ย หนึ่งถึงสิบ ความรู้สึกของเราอยู่ตรงไหน และในเรื่องของความรู้สึกดีที่เราได้จากการลงมือทำ คือเราจะต้องหาทางหลอกล่อความรู้สึกของเราเนี่ยให้อยากลงมือทำงานนั้นมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนรูปแบบการทำงานให้ดูเหมือนกับเกมมากขึ้น ทำให้เรารู้สึกอยากลงมือทำ การเพิ่ม accountability partner ทำให้การไม่ลงมือทำงานนั้นเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่น่าเจ็บปวด หรือแนวทางไหนก็แล้วแต่ครับที่เหมาะกับตัวคุณเอง อย่างที่ผมแชร์ไปก็เป็นมุมมองของผมเนาะว่าผมหลอกล่อตัวเองยังไง แต่ทุกคนก็ต้องไปหารูปแบบของตัวคุณเองนะครับ ผมเชื่อว่าเราแต่ละคนจะมีรูปแบบแตกต่างกันหมดเลย สุดท้ายแล้วคีย์สำคัญครับ คือการทำให้งานนั้นเนี่ยดูกลายเป็นสิ่งที่น่าทำน่าสนุกมากขึ้น หรือถ้าเกิดไม่สนุกก็ให้ดูเป็นสิ่งที่น่าเจ็บปวด ถ้าหากคุณไม่ลงมือทำแล้วก็ part สุดท้ายของสมการนี้ก็คือการลด friction หรือว่าลดแรงต้านให้ได้มากที่สุด อะไรที่เราสามารถเตรียมตัวก่อนได้ อะไรที่เราสามารถทำให้มันได้ง่ายขึ้นได้มากที่สุดได้ ให้โฟกัสที่จุดๆนั้นครับ แล้วเมื่อนั้นผมเชื่อเลยว่าไม่ว่ามันจะเป็นการเติบโตด้านไหนเป้าหมายอะไรวินัยด้านไหนก็ตาม ถ้าหากคุณสามารถเดินตาม สาม สิ่งนี้ได้นะครับ เพิ่ม สอง สิ่งแรกและลดสิ่งสุดท้ายลงก็คือเรื่องของความเจ็บปวดเนาะ ถ้าเกิดคุณสามารถเรียกว่าดันแต่ละอย่างเนี่ยให้สุดในด้านที่มันควรจะไปได้ เมื่อนั้นวินัยมันจะเกิด อ่ะ นี่ถือว่าเป็นสมการหนึ่งที่ผม get แล้วผมก็ดูแล้วผมชอบมากเลยนะ แล้วมันก็ทำให้เข้าใจในหลาย ๆ ด้านเลยว่าทำไมบางอย่างผมถึงไม่มีวินัยกับมัน เพราะบางทีผมอาจจะแบบไม่ได้มีมุมมองที่สูงในการไปถึงเป้าหมายนั้นก็ได้ เรื่องของการตื่นเช้าผมว่ามันดีนะ แต่ผมณตอนนี้อาจจะมองว่าแบบเฮ้ยมุมมองผมที่ตัวเองตื่นเช้า มุมมองผมที่ว่าผมไปถึงเป้าหมายนั้นเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น มันเลยอาจจะแบบไม่ได้มีแรงจูงใจมากพอ เรื่องของความสนุกโอ้โหแน่นอนเนาะ ต้องนอนเร็ว แล้วก็เรื่องของการตื่นเช้าบางทีผมอาจจะแน่นอนการตื่นเช้ามันจะมีเรื่องของความ enjoy อย่างเช่นการเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเนาะ มันรู้สึกดี แต่ความเจ็บปวดก็คือมันก็มีเหมือนกัน คือต้องนอนเร็วมากขึ้น มันก็เป็นเรียกว่าการแลกเปลี่ยนที่ส่วนตัวผมณตอนนี้อาจจะมองว่ายังไม่คุ้มเท่าไหร่ แต่แน่นอนผมอยากตื่นเช้านะ แต่อาจจะต้องเปลี่ยนที่เรื่องของมุมมองที่มีต่อเป้าหมายนี้ก่อน ว่าเฮ้ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตผมไปยังไงได้บ้าง แต่ถ้าหากเป็นเรื่องของออกกำลังกายเนี่ยโอ้โหผมชัดเจนมากเลยว่าการที่ผมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ มันจะมีผลต่อชีวิตของผมเยอะมาก เรื่องของสุขภาพจิต สุขภาพกาย เรื่องของที่ว่าถ้าผมดูแลสุขภาพตัวเองดี งานผมจะดีตามไปด้วย เออ มันก็แบบมีเรื่องแบบเนี้ยมุมมองที่มันชัดเจนมากกว่า ผมเลยเต็มที่กับเรื่องของการเข้าฟิตเนส แล้วก็เรื่องของการทำ YouTube นี้ ที่ผมมี accountability partner ที่ทำให้ผมเจ็บปวด อ่ะ นี่ก็เป็นการ sharing จากฝ่ายผมนะครับ ในเรื่องของวินัยของชีวิต ผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ และทุกคนสามารถลองนำไปปรับใช้ได้กับการเดินตามสมการของการสร้างวินัยจากหนังสือเล่มนี้ฮะ โอเค สำหรับวันนี้ครับ ผมมีเรื่องมาแชร์เท่านี้ แล้วเดี๋ยวไว้พบเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ